สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ เดือนมกราคมครับมาเชลแบนผู้อำนวยการของ พี เอส วี ไอโอเฟน มีการเปิดเผยถึงดีลนี้ว่ามันเป็นงานที่ยากลำบากของสโมสร เพราะว่านักเตะได้คุยกับแมนยูไนเต็ดในช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ว่าดีลนี้มันไม่เกิดขึ้น ในมุมมองของสื่อต่างประเทศมองว่าสุดท้ายเอริกเทนฮากจะขอให้บอร์ดบริหารกลับไปพยายามดึงตัวกักโปเข้าสู่ทีม ในตลาดช่วงหน้าหนาวนี้ โดยโคดี้กักโปสามารถเล่นได้ทั้งปีกและกองหน้าตัวเป้า ซึ่งตอบโจทย์การทำทีมของเอริกเทนฮากในปัจจุบัน โดยโคดี้กักโปนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีมีสัญญากับ พี เอส วี ไอโอเฟน ถึงปี สองพันยี่สิบหก มูลค่าของเขาอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านยูโร มาต่อเรื่องของอิกบาลกันบ้าง เมื่อคืนที่ผ่านมาอิกบาลกองกลางดาวรุ่ง ไม่มีชื่อในทีมชาติที่จะลงแข่งขัน International Tournament Manchester Evening News ได้เปิดเผยว่าอิกบาลต้องขอโทษทีมชาติอิรักที่เขาไม่ได้ไปเก็บตัวในครั้งนี้ เนื่องจากว่าเขาต้องการทำงานที่แมนยูไนเต็ดอย่างเต็มที่ โดยเกมนี้เป็นโปรแกรมที่จัดขึ้นที่ประเทศจอร์แดน แต่อิกบาลอยากเก็บตัวที่แคลิงตันเพื่อฝึกซ้อมกับเอริกเทนฮาก โดยอิกบาลครับมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมกับเชอริฟ โดยอิกบาลครับรอโอกาสที่จะลงสนามในเร็วๆนี้ งานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย